สนับสนุนโดย บริษัทเคนเซ่นปลอดภัยจากแบคทีเรีย ไวรัส เชื้อรา ด้วยอาร์เมอร์เอทเพื่อคนที่คุณรัก
กลับมากันต่อนะกับช่วงสุดท้ายของรายการของเรากับช่วง
คันปากอยากดันค่ะ
คันปากอยากดันเห็นอยู่ตรงหน้านะครับนี่เลยนะผลิตภัณฑ์นะอาร์เมอร์เอกนะ by เคนเซ่นนะคุณผู้ชมนะผลิตภัณฑ์ป้องกันเชื้อโรคนะแล้วก็เชื้อแบคทีเรียทุกชนิดเลยนะฮะฉีดพ่นหนึ่งครั้งป้องกันได้สามสิบวันสำหรับขวดกลางขวดเล็กแต่ถ้าเกิดให้ทางเคนเซ่นไปฉีดที่บ้านเนี่ยหนึ่งปีเลยทีเดียวนะครั้งเดียวนะหนึ่งปีเลยนะฮะมีการวัดเชื้อก่อนนะแล้วก็หลังฉีดด้วยว่ามันหายไปเยอะขนาดไหนด้วยเช่นเดียวกันนะฮะวันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าสถานการณ์โควิด
อืม
สิบเก้า เนี่ยในประเทศไทยเราดีขึ้นนะแต่ต่างประเทศเนี่ยยังหนักอยู่ผู้ติดเชื้อก็แปดล้านกว่า
ใช่ โอ้
จะไปเก้าล้านอีกไม่กี่เดือนก็คงจะไปสิบล้านเพราะว่าเพื่อนที่อเมริกาบอกเลยว่าเขาไม่ใส่แมสกัน
โอ้โห โอ้โห มันก็ติดง่ายสิแม่
เขาไม่ใส่แมสกันนะคะแล้วก็เขาเขาไม่สนใจเลยเขาบอกเป็นไข้หวัดธรรมดาแต่อันนั้นคืออเมริกาแต่ถ้าเป็นคนไทยเรารักตัวเองเรารักสุขภาพแล้วก็เรารักคนที่เขาอยู่ข้างๆเราด้วยนะฮะวันนี้มาแล้วพร้อมโปรโมชั่นพิเศษสำหรับผลิตภัณฑ์กำจัดเชื้อแบคทีเรียอ่าเมอเอกครับ
สำหรับวันนี้ค่ะ ถ้าคุณรับ Armor เอท ขนาดเล็ก หกสิบมิลลิลิตร ไปเลย สาม ขวดแถมฟรีให้อีก หนึ่ง ขวด ลดพิเศษเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท หรือถ้าคุณรับขนาดใหญ่ค่ะ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร สาม ขวดแถมฟรีให้อีก หนึ่ง ขวดเช่นกัน ลดพิเศษด้วยเหลือเพียงแค่ ห้าพันสี่ร้อย บาท แต่ถ้าวันนี้คุณซื้อสินค้าครบไปเลยนะคะ หนึ่งหมื่น บาทแถมฟรีให้เลยร่มเคนเซ่น สนใจโทรเข้ามาได้ที่ ศูนย์ สอง เก้า สาม หนึ่ง สาม เจ็ด ห้า ห้า ย้ำกันอีกรอบค่ะ ศูนย์ สอง เก้า สาม หนึ่ง สาม เจ็ด ห้า ห้า ค่ะ
ออนพันธิราตอบแล้วสถานะกับต้นอาชนะฮะเขาบอกว่าเผยเคยเจอแต้วแล้วด้วยเช่นเดียวกันฮะ
คือตอนนี้เนี่ยถูกจับตาความสัมพันธ์นะคะสำหรับคุณออนพันธิราแล้วก็คุณต้นอาจที่เป็นอดีตคนรักของคุณแต้วณฐพร เพราะว่ามีข่าวออกมาเนื่องจากว่าทั้งคุณต้นแล้วก็คุณออนเนี่ยเขาเหมือนกับว่าไปออกกำลังกายที่ฟิตเนสด้วยกันต่างคนต่างก็ถ่ายรูปนะคะลงสตอรี่ ไอ จี เห็นอีกฝ่ายตอนกำลังออกกำลังกาย แล้วก็ยังไปกินข้าวด้วยกันด้วยนะคะ ล่าสุดคุณออนออกมาพูดแล้วค่ะ เธอก็บอกว่าจริงๆแล้ว เธอรู้จักกับพี่ต้นมานานมากแล้ว มีผู้จัดการคนเดียวกันแล้วก็เคยทำงานด้วยกันด้วย ปกติไม่ได้ไปฟิตเนสพร้อมกัน แต่ว่าชอบเหมือนกับว่าเหมือนบลัฟกัน พูดหยอกล้อกันว่าใครไปฟิตเนสมากกว่า ก็เลยโอเค นัดไปเลยพร้อมๆกัน ภาพที่ออกมาก็เป็นปกติอยู่แล้ว เพราะว่าปกติก็เคยอัดสตอรี่แกล้งกันอยู่บ่อยๆ ทุกคนจะรู้ว่าเราเนี่ยเป็นคู่กัดชอบแกล้งกัน ไม่ซีเรียส เรารู้ว่าจริงๆเนี่ยเป็นยังไง ส่วนโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณต้นบอกเลยว่าไม่น่ามีค่ะ เราสนิทกันมานานมาก รู้จักกันดีมากเกินไปด้วยซ้ำ จากนี้ก็จะยังไปไหนตามปกติ เพราะว่าบริสุทธิ์ใจไม่ได้ซีเรียสเจอกันได้ปกติ ส่วนคุณแต้วเนี่ยเธอก็บอกว่าเธอเคยเจอคุณแต้ว แต่ว่าคุณแต้วน่าจะไม่รู้จักเธอค่ะ
อ่านะฮะคุณผู้ชมผู้ชมนะเจอแต้วแต่แต้วไม่รู้จักนะคะ
ค่ะ
อืมแล้วไปกับ ผู้ชาย
ก็เขาเป็นเพื่อนอะไรอย่างงี้กันแม่
ผู้ชายโสดสาวโสดไปกับผู้ชายโสด
<laughs> ค่ะ
แล้วก็สนิทกันคู่ประเภทนี้น่ากลัวนะคะ
ที่เป็นคู่กัดเนี่ยเหรอแม่
นั่นแหละค่ะสุดท้ายก็จะจบด้วยการเป็นแฟนกันค่ะ
ค่ะ
นะฮะเปิดประวัติออนพัฒพันธิรานะฮะสาวที่ถูกจับตาว่าจะมาที่มาแทนที่แต้วณฐพรค่ะ
เธอเนี่ยจริงๆแล้วนะคะ คุณออนเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่อายุ หก ขวบเลย จากการแสดงละครเวทีกับครูชลประคันจันเรืองนะคะ จากนั้นก็เล่นโฆษณาในวัยเด็ก สองถึงสาม ชิ้น แล้วก็ยังเคยแสดงช่วงละครสั้นในรายการซุปเปอร์จิ๋วประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
โอ้โห
คุณออนเนี่ยเป็นทั้งนักแสดงละครโทรทัศน์แล้วก็ภาพยนตร์ด้วยไม่ว่าจะเป็นสาระแนสิบล้อ สาระแนเห็นผี หรือว่าจะเป็นซิทคอมเป็นต่อ ปัจจุบันคุณออนมีผลงานพิธีกรรวมถึง วีเจนะคะ อยู่ที่คลื่นเกต หนึ่งร้อยสองจุดห้า แล้วก็รายการ Nine Entertain ด้วยค่ะ
อืมนะฮะอ่ะก็ติดตามกันต่อไปว่าคู่นี้เนี่ยจะยังไงต่อไปหรือมีอะไรในกอไผ่หรือเปล่านะเพราะว่าเขาไม่ผิดอยู่แล้วถ้าเขาจะเป็นแฟนกันหรือถ้าเขาจะไม่เป็นแฟนกันหรือเป็นเพื่อนกันก็ไม่แปลกนะคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้เวลาหมดแล้วต้องขอขอบคุณอาร์มเมอร์เอกครับ
ค่ะ วันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยค่ะ สำหรับวันนี้ถ้าคุณรับ Armor Egg ขนาดเล็ก หกสิบ มิลลิลิตร ไปเลย สาม ขวดนะคะ แถมฟรีให้อีกหนึ่ง ลดพิเศษเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท หรือถ้าคุณรับขนาดใหญ่ค่ะ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร สาม ขวด แถมฟรีให้อีกหนึ่งเช่นกัน ลดพิเศษด้วยเหลือเพียงแค่ ห้าพันสี่ร้อย บาท แต่วันนี้ถ้าคุณซื้อสินค้าครบไปเลย หนึ่งหมื่น บาท แถมฟรีค่ะ ร่วมเคนเซ่น สนใจโทรเข้ามาได้ที่ ศูนย์ สอง เก้า สาม หนึ่ง สาม เจ็ด ห้า ห้า ย้ำกันอีกรอบนึงนะคะ ศูนย์ สอง เก้า สาม หนึ่ง สาม เจ็ด ห้า ห้า ค่ะ
เวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานแล้วก็กระเทยข้างในอีกหนึ่งตัวนะฮะที่โมโมนักโมหนานะฮะ
ว่าไงแม่
ว่าของเขาเนี่ยอลังการนะฮะ
อู้
แต่จะเป็นเรื่องอะไรต้องติดตามนะคุณผู้ชมนะวันนี้เวลาเราลาไปก่อนพบกันใหม่วันจันทร์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ